เอาละครับกลับมาแล้วนะครับมาปาร์ตี้กันต่อกับสาวๆนะครับใน Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะครับคุณบุ๋มครับ
ค่ะ
มูลนิธิองค์กรทำดีเป็นยังไงบ้างครับมีอะไรอัปเดตบ้างครับช่วงนี้
โอ้โห ก็ ตั้งแต่มีโควิดอะค่ะ
ครับ
เราก็ทำงานโควิดมาโดยตลอดรับส่งผู้ป่วยโควิดนะคะฟรี
ครับ อืม
แล้วก็เริ่มดูแลจากที่บ้านนะคะกันตามบ้านเลยอัดออกซิเจนกันตามบ้านเลยค่ะดูแลกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีบริการในส่วนของบางทีเป็นแค่แม่ลูกอ่อนอยู่กันสองคนแต่เป็นโควิดกันทั้งบ้านก็ต้องเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดูแลกันจนบางทีเสียชีวิตเราก็จะมีโลงศพบริการรับศพกันที่บ้านมีฆ่าเชื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูแลกันครบวงจรแล้วมีช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมเนาะน้ำท่วมหนักๆเมื่อปลายปีก่อนก็ลงพื้นที่กับเขาด้วยไปตามจังหวัดต่างๆคือเราไล่ตามกระแสน้ำเลยค่ะเพื่อในการขนย้ายผู้ป่วยติดเตียง
ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าถ้ากระแสน้ำมาเนี่ยผู้ป่วยติดเตียงจะใช้สวิตช์พวกปลั๊กไฟอะไรไม่ได้เราต้องย้ายเข้าพื้นที่สูงเราต้องไปก่อนกระแสน้ำค่ะดิฉันแทบจะเป็นกรมอุตุอยู่อยู่ในตัวขณะที่จัดรายการก็ดูกระแสนะเฮ้ยไหลไปเลยเราก็สั่งลูกน้องไปดักจังหวัดนี้ไปย้ายของก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันมาแน่เรารู้ทางน้ำใช่ไหมฮะ
มันมาแน่ ใช่ค่ะถ้าเกิดหน่วยงานไหนขาดคนก็เรียกดิฉันได้นะคะดูกระแสน้ำจนคล่องแล้ว
ครับผมตอนนี้เป็นงานประจำยังครับเนี่ย
กลายเป็นงานประจำไปแล้วแล้วบางทีนะแบกข้าวสารอยู่บนหัวอย่างเงี้ยพี่วิลลี่แบกข้าวสารอยู่บนหัวแล้วเราก็ถามเออคือน้ำมันอยู่ระดับอก แล้วเราก็ถามบ้านนี้ทำไมติดธงชาติเขาบอกอ๋อบ้านนี้เป็นโควิดด้วยคือแบบเอาแล้วจะเอาแจกของยังไงดีวะคือแบบคือแบบหลายกรณีเลยเวลา
อ๋อเขาก็มีสัญลักษณ์ของเขาว่าถ้าติด่ธงชาติแปลว่าติดโควิดอยู่
ใช ติดโควิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาของเข้าของไปให้ก็มีความเสี่ยงนะ
ค่ะก็มีความเสี่ยงอะไรเงี้ยเราก็บอกแต่มันก็ต้องเพิ่มของไหมเพราะเขาต้องอยู่ในนั้นหรือเปล่าเป็นผู้ป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยก็เลยกลายเป็นงานเรียกว่างานประจำของเราแล้วก็บางทีก็จะไปเจอเคสแบบอย่างอย่างเนี้ยล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยก็คือเป็นเคสที่คุณยายเอ่อต้องตัดขา
ครับ
แล้วเป็นผู้หญิงที่ดูแลด้วยกันเนี่ยอีกคนหนึ่งซึ่งก็ป่วยหนัก นะคะไม่สามารถดูแลได้ บ้านอย่าเรียกว่าบ้านเลยค่ะเรียกเพิงยังไม่ได้เลยเรียกว่าพิงดีกว่าคือเป็นแค่ผนังพิงกันอะที่มันเกาะชีวิตพวกเขาอยู่ตรงนั้น
โอ้สองคนอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะแล้วก็
ซึ่งดูแลกันอยู่แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็แย่
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะพยายามเอ่ออาจจะมีขอรับบริจาคระดมทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปสร้างบ้านให้เขาได้อยู่ปกป้องชีวิตของพวกเขาไว้อย่างน้อยก็บ้านปลายชีวิตที่มีพวกเราเข้าไปดูแลบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับก็ฝากคุณบุ๋มดูด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือเหลือเหลือคุณบุ๋มนะที่คอยดู <laughs>
<laughs> ใช
ก็ก็ต้องไปช่วยกันมีอะไรพวกเราช่วยก็บอกนะครับจริงๆแล้วเราก็ต้องยินดีที่พร้อมช่วยเหลือคนไทยด้วยกันทั้งนั้นเลย
่ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับยินดีครับ เอาละ คนจิตใจงามทั้งหลายอยู่ที่นี่หมดแล้วเพราะว่ารักเด็กรักสุนัขรักทุกอย่างไปหมดเลยวันนี้เกมของเราเกมนี้คือการเชื่อมโยงระหว่างดาราของแต่ละคนคุณเชื่อไหมว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันทั้งนั้นเลยนะครับและก็ต้องวิ่งต่อกล่องให้สูงที่สุดในเกมต่อตาตั้ง ทีมที่มีคะแนนนำได้เล่นก่อนทีมโมโนเริ่มก่อนนะครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่วิ่งขึ้นมาแล้วมาวางกล่องตรงนี้
เออเออไม่ทราบทำอะไรกันคะ
ขอรองเท้าก่อนค่ะ
จริงจังเว้ยจริงจัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จริงจัง
ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาวางกล่องตรงนี้แล้วมันผิด
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะกลิ่นอะไรแรงมากเลยค่ะกลิ่นอะไรแรงมากเลยค่ะ
ล้างแล้วลูก ล้างแล้วลูก
เฮ้ยหนู
อ๋อ
ซอยหอมแดงอยู่เลยเนี่ย
ล้างแล้ว
เออล้างแล้วถ้าใครที่ตั้งกล่องตรงนี้แล้วมันผิดแล้วมันดีดขึ้นมาทั้งหมดคนนั้นเก็บคนเดียวไม่มีใครช่วยกันได้นะครับเตรียมตัวให้ดีมาดูครับว่าต่อตาตั้งฝั่งของโมโนเป็นใครกันบ้างเปิดม่าน
โอ้ my god
มีใครบ้างครับ
โห
นี่ฮะคุณแต้วคุณดังคุณสุขวัญพี่ติ๊กชิโร่คุณเป๊กวงซีลข้างล่างมีตั๊กบริบูรณ์
แล้ววิลสมิธเกี่ยวอะไร
วิลสมิธด้วย
มาจาก
มาจาก
อ่ะ
ไหนอะ
ไหน
คุณฟางนะฮะคุณหม่ำ
สมิธเป็นญาติกับพี่หม่ำจกมกแน่ๆ
แล้วก็วิทไฮเปอร์บอกไว้ก่อนนะครับมีความเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
พวกคุณเล่นกันเป็นทีมเลยช่วยกันบอกได้ปรึกษากันเลือกกล่องไหนวางเลือกกล่องไหนวางช่วยกันอย่างเต็มที่ แอนรู้จักใครบ้าง
Will Smith
วิลสมิธครับคนเดียว เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิลสมิธมาจากแอนคนเดียวนะพวกเรา ตั้งใจฟังให้ดี ผมจะมีคำใบ้ให้เรื่อยๆ โมโนตั้งก่อนแล้วก็คุณแนทต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับสี่คนแล้วก็วนกลับมาอีกทีถ้าคุณตั้งได้แปดคนและเร็วกว่าอีกทีมหนึ่งได้โบนัสอีกห้าคะแนนแซงกันเยอะเลย
โอ้ยเลิศ
ว้าว
หนูต้องได้แน่เลย
พร้อม เราจะเริ่มกันเลย คุณโมโนคนแรกนะครับ เขาคนนี้คือตลกตาน้ำข้าวเจ้าแห่งความบ้าพลัง
พี่ตัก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 ตักบริบูรณ์นู้น
ตั๊กบริบูรณ์ เอาจะไปช่วยเขาทำไมวะ
ข้างล่าง
ขึ้นทำไม
แกจะขึ้นไปทำไม
อันนี้ขึ้นไปวางทำไม
ไม่เขานึกว่าเป็นจุดให้รางวัลไง
เออ อ๋ออ่ะเร็วเดี๋ยวหมดเวลานะครับตั๊กบริบูรณ์เคยแสดงวงคำเหลาเดอะซีรีส์ซึ่งมีคนนี้เป็นคนกำกับครับ
วงคำเหลา มัม
วงคำเหลาเดอะซีรีส์ ถูกต้องคุณหม่ำจกมกมีลูกเป็นแรปเปอร์เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครมีลูกเป็นแรปเปอร์อีกคนหนึ่ง
แรปเปอร์ แต้วณฐพรแต้วณฐพร แต้วณฐพร
ไม่ออกอ่านไม่ออก
แต้วณฐพรแต้วณฐพร
เปอร์นะ
แต้วณฐพร
เป็นแรปเปอร์
รังพันกร
ไม่ใช่
Yeah you rapper right
มี
Yeah yeah
ลูกเขาเป็นแรปเปอร์
เร็ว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 
ฮะ
Yeah.
ถูกต้อง วิลสมิธเกิดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนวันเดียวกับคนคนนี้ใครเกิด ยี่สิบห้ากันยายน
โอ
ไม่รู้
้
เลือกเอาน้ำตาล
กันยา ยี่สิบห้ากันยา
That's right.
ยี่สิบห้ากันยา มีตัดชอยไหม
นี่ละกันมั่วไปแล้วกัน
ไปแน่
ว้ายกระโดดแล้ว
ได้เลย
ตักพี่พี่ช่วยจำนะ
และ ติ๊กชีโร่เปิดค่ายเพลงชื่อโลมาบินร่วมกับคนคนนี้
ตักหม่ำวิว
ติ๊กชิโร่เหรอ
โลมาบิน
เอาแล้ว
ใครใครที่ใครที่จะคบกับติ๊กชิโร่
สู่ขวัญสู่ขวัญสู่ขวัญหยิบเลยสู่ขวัญ
เฟฟางแก้วเฟฟางแก้ว แม่ดิไหน
ดังดังเป็กวิทย์อะ
เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
วิป้าป้าจริงเหรอ namtanlitaa โอเค เออใส่ไปเลย
จำจำนะ
มามาวิว ติ๊ก เออ
ใครอะ
ใครอ่ะ
อ่าไม่ใช่แล้วเร็วเร็วเร็วใครครับใคร
พี่เป๊ก พี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กลอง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 
ถูกต้องคุณแป๊กวงซีลเคยร้อง backup ให้กับคนคนนี้
backup นักร้องดังพันกร ไม่ก็วิทย์ดังไม่ก็วิทย์
หมดเวลา ไม่ทันซะแล้วคุณ
โอ้ย
นะฮะตะกี้ก็คือคุณดังอะถูกแล้วแหละแต่ว่าเราใช้เวลานานไปหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทีมของคุณโมโนนะครับได้ไปห้านะครับบวกของไก่สี่นะฮะเป็นเก้าคะแนน คุณไม่ต้องห่วงเลย speed ของคนเหล่านี้ เขาจะเร็วมากเพราะเขาตอบได้หมดเลย
เขาถอดรองเท้าแล้วนะ
เขาถอดรองเท้าแล้วเขาเขาบอกว่าเขาเตรียมเอาจริง
เห็นไหม
เดี๋ยวจะให้เห็น
เปล่าเปล่าแค่กลัวล้มเพราะล้มแล้วลุกไม่ไหว
อันเนี้ยเรา
จะเล่นให้เด็กดู
อ่า
รู้ไง
มา
ดูสิว่าล้มไปแล้วจะลุกได้ไหมล้มไปแล้วจะลุกได้ไหม
เออ
เออขออนุญาตทีมกล้องนะคะถ้าเกิดมีอะไรออกไปก็ตัดตัดออกนะ ตัดออกอากาศค่ะ
ตัดออกอ่ะนะฮะมาดูกันครับว่าฝั่งของคุณซึ่งตามอยู่นะคะแนน จะได้ใครบ้าง่
แม
ต่อตาตั้งของพวกคุณคือคนเหล่านี้ครับเปิดม่าน พิกกี้หน้าตาม
รู้หมดเลยรู้จักหมดเลยรู้จักหมดเลยค่ะ
รู้จักหมดนะพอลล่าใบเฟิร์น
รู้จักหมดเลย
คุณจอนนี่นะพี่แจ้นะฮะใบเฟิร์น
คนสุดท้ายใครอะคะใครอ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 ะ
คนสุดท้ายใครอ่ะ
คนสุดท้ายหล่อ
วิลลี่อะเป็นใครอะใคร
คนไทยหล่อมากไม่
อันนี้เอ่ออันนี้เคียนูรีฟฮะเอ๊
เออเออได้อยู่ได้อยู่
ที่เล่นเรื่องเล่นเรื่องจอห์นวิกสิบแปดนะฮะครับเล่นเป็นหมาในเรื่องเล่นเป็นหมาในเรื่อง <laughs> โอ้คนเล่นช้าเล่นเองเลยดีกว่า <laughs> รู้จักหมดแล้วนะครับ
รู้จักหมด
ค่ะ
เตรียมตัวให้ดีนะฮะก็ไล่กันทีละคนทีละคนใครทำหล่นหมดเก็บคนเดียวนะ
ค่ะ
มีเวลาจำกัดนะครับทำให้เร็วครับพร้อม เริ่ม คนคนนี้คือเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟน
โอเค this one
ต่อค่ะ
โน้ตอุดมเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องเมนรกหมวยยกล้อร่วมกับคนคนนี้
เอือเอือเอาแล้วใบเฟิร์นใบเฟิร์น
เล่นกับใครวะ
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นใบเฟิร์น
ใครอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่ใบเฟิร์นใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นวิลลี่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 
ก่อน เย่เย่เย่ แม่ถูกแล้วกรอกมา
ถอยมา ใบเฟิร์นพัสกรเคยมีชื่อจริงชื่อเดียวกับคนคนนี้
แกสัญญางชัวร์
ใครวะ
วิลลี่วิลลี่
พิมพ์ชนกพิมพ์ชนก
<laughs> วิลลี่
ชนก
เยี่ย
เออเออ
ไป
ถูกต้อง
ไปไปไป
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเข้าวงการด้วยการถ่ายโฆษณารองเท้านักเรียนเช่นเดียวกับคนคนนี้
แจ้เดี๋ยวทุกคน
พอลล่าพอลล่าพอล
รองเท้า
แจ้พี่วิลลี่พี่วิลลี่พี่วิลลี่
ล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
จริงเหรอ
เป็นอย่าไปฟังเขา
พี่วิลลี่
รองเท้าอ่ะ
พี่วิลลี่พี่วิลลี่
จน เจสันยางว่าวะรองเท้าอ่ะไปเถอะใส่ไปก่อน
พี่วิลลี่
มัวมัวมัว
วางไปก่อนวางไปก่อนวางไปก่อน
แจ้แจ้
แจ้แจ้
วางไปก่อนเถอะวางไปก่อนเถอะ
น้ำตาลน้ำตาลชลิตา
ถูก พอลล่าเทเลอร์คลอดลูกคนแรกปีเดียวกับคนคนนี้
โอ้ยากมาก
โอ๊ยคลอดลูกคนแรก
น้ำตาลน้ำตาล
วิลลี่วิลลี่
มั่ววางไปก่อนวางไปก่อนเถอะ
แนทอนิพรแนทอนิพร
วิลลี่ วิลลี่วิลลี่
แอนชิลีแอนชิลี
ถูกเหรอ
เอาวางไปก่อนวางไปก่อนจำนะจำนะ
วิลลี่เหรอ
ถูก วิลลี่แม็กอินทอชเคยติดอันดับพระเอกยอดนิยมของ เอ แบค โพลเช่นเดียวกับคนคนนี้
จอนนี่
ใช่หรอไม่ใช่หรอ
จอนนี่หรือตุ้ยวะจอนนี่หรือตุ้ยวะ
ช่วยคนเดียว
แม่
คุณเอคนเดียว
เดียว
โน้ตอุดมแล้วใครวะโน้ตอุดม
ใบ
ใบเฟิร์น
เฟิร์น ใบเฟิร์นใบเฟิร์น
พอลล่าพอลล่าพอลล่า
แม่ใบเฟิร์น
วิลลี่วิลลี่
แล้วอะไรอีกวะ
วิลลี่วิลลี่แม่วิลลี่
วิลลี่วิลลี่วิลลี่ข้างหลังข้างหลังแม่
แล้วเอาใหม่แล้วเอาใหม่
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย ตุ้ยตุ้ยธีรพัฒน์ตุ้ยธีรพัฒน์ตุ้ยธีรพัฒน์พี่ตุ้ย
ไม่ใช่จอนนี่ครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
วิลสมิธไม่มีแล้ว
แอนแอนแอนชิลีแอนชิลี
ไปวางเลยค่ะ
ถูกต้อง ตุ้ยเคยรับบทเป็นด็อกเตอร์อนิรุทธในเรื่องเมียหลวงเช่นเดียวกับคนคนนี้
เนี่ยเฟิร์น เนี่ย
แนทอนิพร
แต่เนี่ยเฟิร์น
แนทอนิพรแนทอนิพร
แต่เนี่ยเฟิร์น
โอ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อันสุดท้ายทันป่ะ
ไม่ทัน
อันสุดท้ายโอเคอันสุดท้ายทันเพราะหยิบมาแล้ว
ไม่ทัน
ทันได้ยังไงเมื่อกี้เนี่ย
กล่องยังไม่แปะเลย
ไม่ยังไม่ อุ้ยเท่ากันแล้วแม่เท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว
อ่ะ
เหนื่อยมาก
ทางทีมของคุณแบมบี้นะครับได้ไปเจ็ดบวกสองนะครับเสมอกันเก้าต่อเก้า
เออ
อ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาทวนความจำกันบอกเลยว่าเกมต่อไปนี้ต้องใช้ความจำอย่างเดียวจำของตัวเองไม่พอ
อย่าดมค่ะอย่าดม
จำของเพื่อนด้วยอีกด้วยนะฮะกับเกมตอบมาเป็นตับสักครู่เดียว
เกมต่อตาตั้งนะคะเป็นเกมที่ฉันชิลมากแม่แม่แม่บุ๋มแม่เอพี่หยาดก็คือว่าช่วยกันสุดฤทธิ์ถึงว่าแม่แม่เขาจะแบบไม่ค่อยมีแรงวิ่งพวกพวกนางก็ช่วยกันเต็มที่เลยแม่บุ๋มคือฉลาดมากคือช่วยได้เยอะมากแล้วฉันก็รู้สึกว่าเกมเนี้ยทำให้ฉันมีคะแนนขึ้นมาเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าเกมที่แล้วฉันแผ่วให้เกมนี้ฉันเลยมีคะแนนเท่ากับฝั่งตรงข้ามเลยจ้ะ